ก่อนซื้อสินค้าอย่าลืมกดเก็บคูปองกันด้วยนะคะ มีคูปองให้เก็บนะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ ใครสนใจตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะ สนใจตัวไหนแจ้งได้นะ โค้ดในการสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่ง10 20 30 40 SM ตัวปาร์คนะคะ10 20 30 40 PM นะคะ อันนี้เป็นรุ่น standard เกลียวนอก เกลียวในบ้าง เกลียวใน เกลียวในก็มี4ไซส์เหมือนกันนะคะ เกลียวในก็มี4ไซส์เหมือนกันนะ เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่ง มีคำถามถามได้นะคะ มีคำถามถามได้นะ สนใจสินค้าตัวไหนกดที่ตะกร้าได้เลยนะ ตะกร้ามี flash sale นะคะ ในตะกร้ามี flash sale นะ สนใจสินค้าตัวไหนกดได้นะคะกดได้เลยนะคะ
เซลล์นะคะในตะกร้า
กดได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ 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 เราเป็นข้อต่อลมนะคะ เป็นข้อต่อลมนะคะ สินค้าอุตสาหกรรมเนาะ ใครที่มีปั๊มลมนะคะ ร้านปะยาง อู่รถยนต์นะคะพ่นสีปะผุอะไรเงี้ยใช้ได้นะคะ ใช้ได้นะ โรงงานผลิตก็ใช้ได้ เพราะว่าโรงงานเราก็ใช้อยู่นะคะ 1 หุน 2 หุน 3 หุน 4 หุนนะคะ1 หุน 2 หุน 3 หุน 4 หุน อันนี้เป็นรุ่นเกลียวในนะคะ เกลียวในนะคะ เกลียวในนะคะ รุ่นเกลียวในนะคะ รุ่นเกลียวในนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วย เข้าจอเข้าใจกดแชร์นะคะ ก็มีตัวปลั๊กด้วยนะคะ ตัวปลั๊ก อุ้ย ให้สังเกตดูตรงนี้นะ ตรงปลั๊กนะ เห็นไหม ตรงปลั๊กเขาจะเท่ากันนะคะ เท่ากัน diameter ปลั๊กเท่ากันเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะคะ ก็จะสามารถใส่สลับกันไปมาได้ โค้ดในการสั่งซื้อ 10 20 30 40 SF นะคะ ตัวปลั๊กก็ 10 20 30 40 PF นั่นเอง อันนี้คือรุ่น standard เกลียวใน ถัดไปนะคะ ถัดไปจะเป็นรุ่นหางปลา รุ่นหางปลา standard นะคะ รุ่นหางปลา standard นะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมเข้าไปในตะกร้า TikTok ของเราได้เลยนะคะ เข้าไปในตะกร้า TikTok ของเราได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ สินค้าพร้อมส่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ร้านอยู่ไหน ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ เราขายสินค้าข้อต่อลมยี่ห้อ Mitto นะ MIT 2ตัว O นะคะ MIT 2ตัว O นะคะ MITTO นั่นเองนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ซื้อสินค้าระหว่างที่ไลฟ์อยู่นะ มีของแถมให้ด้วยนะ มีของแถมให้ด้วยนะ ใครสนใจตัวไหนกดได้เลย แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ซื้อสินค้าแล้วแจ้งแอดมินได้เลยนะ แอดมินอยู่ในไลฟ์แล้วนะคะ แอดมินอยู่ในไลฟ์แล้วนะ สินค้าพร้อมส่งทุก part เลย มีคูปองให้ออกใบกำกับภาษีได้ของเราหจก.Mitto อินดัสทรีนะคะหจก.Mitto อินดัสทรีนะคะ สามารถเปิดใบกำกับภาษีได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งทุก part เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งทุก part เลยนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับสินค้านะคะ สามารถกดเข้ามาสอบถามได้ diameter socket ตัวนี้ก็เท่ากันนะคะ เห็นไหม diameter socket เท่ากันนะคะ diameter socket เท่ากันนะคะใครสนใจตัวไหนแจ้งเลยนะ แจ้งได้เลยนะคะ diameter เท่ากันนะ diameter เท่ากัน มันจะมีซีล มีวาล์วมีแม่ลูกปืนอยู่ในนี้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะ มีคำถามเกี่ยวกับสินค้าแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยนะ สอบถามได้เรามีเครื่องจักร CNC จำหน่ายด้วยนะคะ มีเครื่องจักร CNC จำหน่ายด้วยนะ ใครสนใจเครื่องจักร CNC สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนกดแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะ ตัวนี้ก็มีตัวปลั๊กนะคะ สวัสดีค่ะคุณแสนดีนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เราด้วย นี่นะคะ ตัวปลั๊กมี4ไซส์เหมือนกันนะคะ มี4ไซส์เหมือนกัน สินค้าพร้อมส่งนะ สินค้าพร้อมส่ง ดูนะ ดูปลั๊กก็เท่ากันนะคะ ปลั๊กเท่ากัน เห็นไหมปลั๊กเท่ากันนะคะ ทั้ง4ไซส์นะ เห็นป่ะปลั๊กเท่ากัน พอปลั๊กเท่ากันก็จะใช้งานได้ดีนะคะ สามารถสลับงานกันใช้ได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เรามีเครื่องจักร CNC จำหน่ายด้วยนะคะ มีเครื่องจักร CNC จำหน่ายนะ เป็นเครื่องจักร CNC มือสองนะคะ เครื่องจักร CNC มือสอง ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสินค้านะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้ อยากดูเครื่องจักร CNC สามารถทักเข้ามาได้ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ พร้อมส่ง พร้อมส่ง สินค้าพร้อมส่งนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย โค้ดในการสั่งซื้อนะคะ โค้ดในการสั่งซื้อนะคะ โค้ดในการสั่งซื้อนะ 10 20 30 40 S H นะคะ แล้วก็ตัวปลั๊ก 10 20 30 40 PH นะคะ ตัวนี้เป็นตัวหางปลานะคะ รุ่น standard นะ โอเค ถัดไปนะคะ ถัดไปจะเป็นน็อตล็อกสาย PU นะคะ เป็นตัวน็อตล็อกสาย PU จะมี3ไซส์นะคะ จะมี3ไซส์นะ กระเบื้องแตก คือวัตถุดิบของเราเป็นเหล็ก มันตกมันก็ไม่บุนะคะ แต่กระเบื้อง <laughs> จะแตกได้นะจ๊ะ โอเค ตามนั้นนะคะ 6 จุดเอามั่วเลย ใจเย็น อึ๊บ5คูณ8 6.5คูณ10 และ8คูณ12 อันนี้คือน็อตล็อกสาย PU นะคะน็อตล็อกสาย PU ก็คือมันจะถอดแบบนี้เนาะ ถอดอย่างนี้แล้วก็สาย PU ใส่เข้าไปในรูนะคะ สาย PU ใส่เข้าไป แล้วก็ปลายสาย PU ก็จะมาหุ้มอย่างนี้ แล้วก็ดันน็อตกลับมาล็อกนั่นเองนะคะ แล้วปึ๊บนี่นะคะ น่าสนใจสินค้ากดดูที่ตะกร้าได้นะคะ กดดูที่ตะกร้าได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งทุกพาร์ทเลยนะ สินค้าพร้อมส่งทุกพาร์ทเลยนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครค่ะ ร้านอยู่สมุทรสาครค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้นะ สนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะ มีคำถามถามไหมเอ่ย มีคำถามถามได้เลยนะคะ มีคำถามถามได้เลยนะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนอยู่แจ้งได้นะคะ แจ้งได้นะ สนใจสินค้าตัวไหนอยู่แจ้งได้นะคะ มีคำถามถามได้เลยนะ มีคำถามถามได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ diameter เท่ากันนะทั้ง3ไซส์นะคะ diameter เท่ากันเห็นปะ diameter เท่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ diameter เท่ากันนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ร้านของเราอยู่สมุทรสาครค่ะนะคะตัวนี้ก็มีตัวปลั๊กด้วยนะคะ ตัวปลั๊กก็มี3ไซส์เหมือนกันนะคะ ตัวปลั๊กก็มี3ไซส์เหมือนกันนะคะ เห็นไหมปลั๊กก็เท่ากันเห็นไหมปลั๊กเท่ากันนะคะ โค้ดในการสั่งซื้อนะคะ10 20 30 S A H นะคะ แล้วก็ตัวปลั๊ก10 20 30 P A H นะคะใครสนใจตัวไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลย สินค้าพร้อมส่งนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ อยู่สมุทรสาครนะคะ สนใจเครื่องจักร CNC สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้นะ เรามีช่างแนะนำด้วยนะ เรามีช่างแนะนำให้ด้วยนะคะ เราขายข้อต่อลมนะคะ ยี่ห้อ Mitto นะคะอจก Mitto นะคะ ออกใบกำกับภาษีได้นะ MITTO นะคะ โค้ดของเรา MITTO นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ สินค้าพร้อมส่ง มีคำถามถามได้เลยนะคะ มีคำถามถามได้เลยนะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น standard นะคะ เป็นตัวน็อตล็อกสาย PU นะคะ รุ่น standard นะ โอเคนะ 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 โค้ดบอกโค้ดแล้ว แล้วก็ตัว standard ของเรานะคะ รุ่น standard ของเราอ่ะ ก็จะมีตัว double plug ด้วยนะคะ ตัว double plug ตัว double plug ทำหน้าที่อะไร คือทำหน้าที่เชื่อมต่อนะคะ ระหว่างตัวซ็อกเก็ตกับซ็อกเก็ต อย่างเราบางทีเราเดินสายมาเป็นตัวหางปลาใช่ไหมเป็นตัวหางปลาแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็เป็นตัว